ปรากฏว่าวันนี้ครูโต้เพิ่มเป็น 200 รอบนะครับ 4 กิโลเมตรนะครับ โดยช่วง100 รอบแรกนี่ ให้ขับเคี่ยวกันนะครับ ใครถึงช้าก็จะแทบจะไม่ได้พักเลยนะครับ ส่วน200 รอบหลังนี่ เป็น KPI ครับ ใครถึงก่อนได้ขึ้นก่อน รีบๆลูกรีบๆรีบๆเร็วรีบๆเร็วไม่งั้นพ่อกับแม่กลับก่อนนะเนี่ย นับเลยนับเลยนับเลยเร็วไปลูกไป
งั้นก็ไปนับให้เขาดิ นี่คุณโตนับอยู่นี่
เร็วๆถ้าช้าเนี่ยพ่อกลับพ่อกับแม่กลับก่อนนะลูกพ่อ
ถ้าเธอนับไม่ถูก คุณโตก็กดผิด แต่ถ้าเธอนับเกินยังไงมันก็ไม่ขึ้นแต่ถ้าเธอนับไม่ตรงคุณโตก็ถอยหลังลงอยู่
ไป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 ถ้าพ่อกับแม่มาแล้วช้าเนี่ยพ่อกับแม่จะกลับก่อนนะนี่ นะครับเมื่อกี้ก็ ปล่อยเขาไว้กับครูนะครับแล้วก็ กลับไปทำธุระ ก็ กลับมาอีกที ก็ใกล้แล้วนะฮะ เห็นว่าเหลือประมาณ50 รอบนะครับ วันนี้ฝึกความทนทานนะครับ ฝึกความทนทาน เป้าหมายคือ4 กิโลนะครับ200 รอบอย่างที่ผมบอกครับว่า100 รอบแรกเนี่ยก็จะให้ขับเคี่ยวกันนะครับ ว่ายคู่4 คนไปเลยนะครับ ส่วน100 รอบหลังนี้ก็จะปล่อยฟรีนะครับใครครบก่อนก็ ขึ้นก่อนใครไม่ครบก็จัดไปนะครับ การฝึกฝนเป็นหน้าที่ของครูครับ พ่อแม่ก็ให้กำลังใจเท่านั้นครับ อ้าวพอส ได้36แล้วเหลือ14นะครับส่วนกันเกาน่าจะมาสักเหลือ5ประมาณ50เนี่ยแหละ นะครับ เอาสู้ครับสู้ลูก เหลือเท่าไหร่ก็สู้นะครับเป็นกำลังใจเนาะเดี๋ยวพ่อนั่งรอครับ คนเก่งคนเก่งจัดไปครับ ก็ต้องให้กำลังใจครับเราเป็นพ่อเป็นแม่ต้องให้กำลังใจนะครับอย่าโอ้ลูกจนเกินไปนะครับ ระเบียบวินัย ครูเป็นผู้สร้างนะครับ พ่อแม่มาก็ให้กำลังใจเท่านั้นนะครับ ถ้า ให้มาเรียนมาฝึกแล้วยังมาโอ๋ก็จะเสียเวลาเปล่าครับ เนี่ยมือดีนะเนี่ย ฝึกความทนทานครับ ไปครบก่อนก็ได้กลับก่อน ไปไม่ครบก็กลับทีหลังนะครับ นี่ฮะ พี่พอสนี่มือดีเลยนะครับเนี่ย เหลือกี่รอบลูก44 รอบเหลืออีก6 รอบครับไปเลย เหลือ6 รอบเหลืออีก6 รอบ นะครับไอ้ตัวนี้เซตละ50นะครับ100 รอบแรกนะครูให้ขับเที่ยวนะครับแบ่งเป็นทีละ20นะครับส่วนตัวหลังนี่100 รอบหลังนี่แบ่งเป็นเซตละ50เหลือกี่รอบลูก ได้เท่าไหร่แล้ว32เหลืออีก18 รอบไป
80
เหลือ
รอบ
อีก80 รอบ
เหลืออยู่อีกประมาณ48
ไปเหลืออีก48 รอบไป48 รอบไป ไปเลย
48 รอบ
32มา32เหลืออีก48 รอบครับกันเกาจัดไปครับ เที่ยวหลังนี่ ไปสู้ๆลูกกันเกาเร็วเดี๋ยว สู้ๆเร็วไป รีบไปรีบไปเร็วรีบไปจะได้รีบกลับเร็วลูก คนเก่งครับเร็ว รีบไปจะได้รีบกลับเร็วลูกคนเก่งครับไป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 เลยครับไปนะครับ กำลังใจเท่านั้นครับกำลังใจเท่านั้นเพราะว่า ไม่ใช่ ของง่ายๆนะครับนี่ว่าย200 รอบใน1 วันครับ4 กิโลเมตรครับ นี่คือนักกีฬาครับ นั่นน้องวิรุณนะครับมือดีนะครับ นี่ธีระก็มือดีนะครับฟรีสไตล์นะครับ ส่วนนี้ พอสนะครับ พอสนี่จะอายุเท่ากับกันเกลาเลยนะฮะ แต่ว่าเป็นมือดีมากนะครับ ธีระจะแค่6 ขวบนะครับ อ้าวพี่พอสจบแล้ว ก็ครบปุ๊บก็ปั๊มน้ำนะครับแล้วก็ไป วันนี้ขึ้นลู่ไหม พี่พอดขึ้นลู่ไหมลูก
ตอนนี้กดเก็บคีย์บอร์ดด้วยเลย
ไม่ได้ขึ้นเนาะ
ตอนนี้กดเก็บคีย์บอร์ดทุกอันเลย
เก็บคลิปบอร์ดก่อน
เก็บคีย์บอร์ดด้วยลูกขอเก็บคีย์บอร์ดก่อนไล่เก็บคีย์บอร์ดก่อน
ส่วนกันเกาก็รอหน่อยครับ
ข้างหลังเต็มเลย
ก็ใกล้จะครบหมดแล้วนะครับ
ลงไปปั๊มน้ำครับ ลงไปปั๊มน้ำครับอาบน้ำลูกเร็วไป
ไปเรื่อยครับจนกว่าจะครบครับ
ครับผมปั๊มน้ำเลย
รอครับรอ เห็นว่าลักษณะการว่ายยังไม่ได้นะครับ
ยืดแขนครับ
ครูโตครับ อันท่ากันเก่าเนี่ยต้องปรับปรุงยังไงเนี่ย
ตอนนี้ที่ท่าของกันเขาก็จะมีกันเชียงที่เหวี่ยงแขนนะครับ
ว่า
กับ ฟรีสไตล์การขึ้นหายใจกับตำแหน่งแขนของเขายังไม่ถูกต้อง
แล้วมื้อนี้จักรอบครับนี่
วันนี้ว่าอยู่ที่200รอบครับระยะทางอยู่ที่ 4,000 เมตรครับหรือ 4 กิโล
ว่า ตอนนี้เหลือจักรอบครับ
ตอนนี้เหลืออยู่36รอบครับ
เราไม่อ่อนข้อนะครับเราเต็มที่นะครับ
เต็มที่ครับ
ครับ ไม่มีข้อต่อรองนะครับ ต้อง200รอบคือ200รอบนะครับ4 กิโลจริงๆนะ พันอ่อนขอให้มือหลังกันอีกละ ได้ใจนะครับ ก็ อย่างที่บอกครับระเบียบวินัยเป็นเรื่องที่ครูต้องกำหนดนะครับส่วนพ่อแม่ก็ให้กำลังใจเท่านั้นครับ ใครสนใจก็ แวะมา ดูการฝึกของเด็กๆได้นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไปเลยกันเก่า
แต่นี่เป็นการฝึกซ้อมของนักกีฬานะครับ
48
นี่เป็นนักกีฬาก็ต้อง
การว่ายระยะทาง
ฝึกหนักหน่อยนะครับ
4 กิโลคือการสร้างความทนทานของกล้ามเนื้อนะครับ
ครับ ถ้าเป็นฝึกเพื่อเอาตัวรอดก็อีกอย่างหนึ่งเนาะครูเนาะ
ใช่ครับ ในแต่ละวันเราซ้อมไม่เหมือนกันครับมีการ
ครับ
ฝึกสปีดฝึกความทนทาน ฝึกกติกาฝึกการออกตัวนะครับแล้วก็ปรับปรุงท่าที่
ครูโต้มีอะไรจะเชิญชวนสำหรับลูกหลานที่ อยากมาเรียนว่ายน้ำบ้างครับ
ครับสำหรับการเรียนว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำครูโตโต้นะครับเรามุ่งเน้นนะครับ สำหรับผู้มาเรียน ให้ว่ายน้ำเป็นนะครับ
ครับ
แต่ที่นี่มันก็จะมีหลาย step นะครับ1 step ว่ายน้ำเอาตัวรอด2การเป็นนักกีฬา
ครับ
3การว่ายน้ำบำบัดครับ
ครับ
ชอบ step ไหนแย่ง step ให้ได้เลยนะครับ
โอเคครับ
ครับผม
ก็ ลองดูนะครับ นี่กันเกราลูกชายผมก็มีพัฒนาการขึ้น หลายด้านนะครับทั้ง วินัยนะครับ ความเข้มแข็งของร่างกาย แล้วก็เริ่มจะกินข้าวเริ่มจะนอนเป็นเวลาแล้วครับตอนนี้เพราะว่า ไม่งั้นก็จะไม่ไหวครับจะต้องควบคุม ตัวเองได้ต้องสร้างวินัยนะครับ เดี๋ยว ก็จะรอจนเขาครบ200 รอบครับ วันนี้ขอแค่นี้นะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ